และแล้วนะคะก็หมดเวลาสำหรับการรอคอยของน้องๆทุกคนค่ะ นี่ล่ะครับ กลับมาอีกแล้วนะคะแฟชั่นอีโวนะคะ นี่เลยยินยางนะคะ หรือที่น้องๆทุกคนนะคะฮอตฮิตกันอย่างมากๆนะคะ นั่นก็คือ สักทองนะคะกามทองนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันเลยค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, mem go low to the floor with my Glock out. Don't you
ฮัลโหล ฮัลโหล ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jbine Channel แล้ววันนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ นี่เลย นี่เลย นี่เลยทุกคน ช่วงนี้นะคะ กิจกรรมมาเยอะแยะเลยนะครับอ่าอย่างเมื่อวานนี้นะครับ มีกิจกรรมเป็นท่าหัวใจใช่ไหมเจยังไม่ได้รีวิวใช่ไหมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับนะคะกิจกรรมที่มาเมื่อวานนี้นะคะ นี่เลย กิจกรรมต้อนรับท่าใหม่ค่ะอ่า ท่าเต้นเป็นหมู่คณะนะครับ นี่เลยนี่เลยทุกคน เดี๋ยวไปดูดีกว่ากิจกรรมมันเป็นลักษณะยังไงนะคะอ่ายินยอมนี่เลยครับ นี่คือกิจกรรมนะคะที่มาใหม่นะคะ มีท่าทางหลากหลายเลยค่ะ นี่ไม่ใช่มีแค่ห้าท่าแล้วนะคะ นี่มีรางวัลพิเศษอย่างอื่นด้วยนะคะ มีรถนะคะ โอ้โห skin รถนะคะ โอ้โห skin กระเป๋า skin สเก็ต โอ้โห มีมาเยอะเลยค่ะ อ่า น้องๆหลายคนก็น่าจะทำการเล่นไปแล้วแหละ อ่า แต่สำหรับใครนะคะที่นานๆที on เหมือนเจนะคะ อยากจะบอกว่ากิจกรรมนี้เขาได้มาแล้วนะ นี่ อกหักดังป๊อกนะคะ อย่างที่พี่เคยรีวิว spoil เอาไว้นะคะ พี่ทำคลิปรีวิว spoil เอาไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะว่าอ่ากิจกรรมที่กำลังจะมาในสุดสัปดาห์นี้ กิจกรรมที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะคะ นี่มีท่านี้ด้วยมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน ใครที่แบบพลาดท่าไหนไปเติมไม่ทันอะไรอยากได้ท่าไหนแบบน้องๆนะคะ ก็สามารถนะคะมาหาจับจองนะคะ เล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ นี่เลย และเมื่อกี้ที่เราเข้ามานะคะ เหมือนเจ๊จะเห็นนะคะ มีอะไรแปลกๆไปนะคะ นี่เลย และเราคงจะพลาดไปไม่ได้นะคะสำหรับนะคะ กิจกรรม Top Up นะคะ Top Up น้องนกฮูกผู้สู้ชีวิตนะคะ นี่เลยครับทุกคนอ่าเพียงแค่เรานะคะเติมเพชรนะคะหนึ่งเพชรค่ะ รับไปเลยนะคะ คู่หูสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เป็นน้องนกฮูกนะครับ เหมือนได้ฟรีอะแค่เติมเพชรเข้า ไอ ดี ซึ่งกิจกรรมต่อมาต้องไม่พลาดนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะและมาเพียงแค่สองวันเท่านั้นค่ะ กิจกรรม top up นะคะเติมครบนะคะเติมเพชรครบนี่เลยครับตามจำนวนที่เขากำหนดนะคะถ้าเราเติมเพชรนะคะครบเก้าสิบเก้าเพชรก็รับไปอีกฟรีๆนะคะนี่ได้อีกห้าสิบเพชรมาเลยค่ะถ้าเราเติมครบนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็รับไปเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรค่ะ และถ้าเราเติมครบนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็รับไปอีกค่ะสามร้อยเพชรค่ะว้าว ได้เยอะจุใจกันไปเลยทีเดียวค่ะ top up ดีๆอย่างเงี้ยน่าสนนะทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะคะเติมเพชรมาเล่นกิจกรรมกันด้วย
Okay.
และที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะคงจะหนีไม่พ้นตัวนี้จริงๆค่ะ งั้นเรามาที่ Lucky Royale กันเลยค่ะ เรียบร้อยนี่เลย กิจกรรมนะคะตู้อีโวสักทองนะคะนี่เลยก้านทองนะยินหยางอ่ะแล้วแต่น้องๆจะเรียกแล้วกันนะคะเพราะว่ามันมีชื่อเรียกมีแบบน้ำเรียกหลากหลายแบบจริงๆค่ะ และกิจกรรมตัวนี้นะคะเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะกติกาในการเล่นนะคะหมุนหนึ่งครั้งนะคะหกสิบเพชรนะคะแล้วก็ห้าครั้งนะคะสองร้อยเจ็ดสิบเพชรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอาจริงๆนะ ไอ ดี หลักเจ้อะมีกล้ามทองทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่า ไอ ดี เนี้ยเจ้จัดไปแล้วมี มีตัวไหนบ้างที่จัดไปแล้วอ่ะอ่าอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ คืออ่า และแล้วความจริงก็ปรากฏนะคะเจ้มีแล้วอ่ะทุกคน อ้าว ตอนนี้เจ้มีสักทองผู้ชายแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ตัวนี้นะคะ ไอ ดี สำรองที่เจ้แบบเอาไว้เล่นกับน้องๆนะคะเออดีอะไรกันครับเนี่ย อ่าตอนนี้ที่ยังขาดไปก็น่าจะเป็นสักทองผู้หญิงไม่ก็ เอาจริงๆนะคือจุดประสงค์ของเจ้สำหรับ ไอ ดี เนี้ยคือต้องการแบบ อยากจะปั้นตัวละครผู้ชายให้มีชุดดีๆใส่เยอะๆหน่อยอ่าเน้นตัวละครผู้ชายนะคะสำหรับ ไอ ดี นี้งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะอ่ามีหินแปลงร่างมาแล้วนะคะนี่ มีหินแปลงร่างหรือหินตู้อีโวนะคะมีทั้งหมดตอนนี้แค่หกอันน่าจะได้อยู่แหละแต่เดี๋ยวเราก็ต้องพึ่งดวงกันจริงๆนะคะทุกคนอันนี้เจก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่ ไอ ดี หลักของเจนะแต่ว่าเจมีอยู่สอง ไอ ดี เนาะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูกันดีกว่านะคะมางบ หนึ่งพัน กว่าเพชรเนี่ยจะได้หรือเปล่าสำหรับอ่าสักทองสักฟ้าและสักดำค่ะมันมีสอง มันมีสามสีเนาะงั้นเรามาจัดกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะเอา ห้าครั้งเลยดีกว่าห้าครั้งสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับ กด ขอละ ขอให้ได้กับเขาบ้างเถอะ ขอให้ดวงดีๆแบบปั้งออกมาเลยอะไรเงี้ย ขอเลยนะ มาจัดไปครับ นาทีนี้พึ่งดวงพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเลยค่ะโหย ตั๋วมาก่อนเลย โอ้โห แล้วแบบ อะไรอ่ะ โคตร <laughs> ดวงไม่ค่อยจะมาละสงสัยพึ่งดวงไปกับไอ้รอบที่แล้วแน่เลย ที่แบบ ปั้งครั้งเดียวออกเลยอ่ะ โอ้ สงสัยดวงไปกับตอนนั้นแล้วจริงๆทุกคน อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ พี่คงจะบอกไปไม่ได้นะว่าแต่ละคนอ่ะสุ่มได้แบบ อันนี้พี่เห็นนะ บางคนสุ่มครั้งเดียวได้ บางคนสุ่มครั้งเดียวได้สองบัตรด้วยก็มี อ่า ได้สองพิมพ์เขียวเลยก็มีนะครับ งั้นพี่สุ่มแล้วนะครับ รอบที่สอง เรียกว่าเป็นรอบแล้วกันนะ เพราะจะสุ่มแค่ไอตอน โอเค เจผู้มากับหินมาแล้ววะสู อาค่ะเรียบร้อย ได้หนึ่งหิน ไม่ได้พิมพ์เขียวซักอันนะฮะ จัดต่อค่ะ นาทีนี้ ปรึบปรึบปรึบหอยไม่ออกจริงๆหรอ อยากจะร้องไห้จริงๆนะ บัตรสร้างห้องมาหนึ่ง หินอีกแล้วเหรอ เจ้ไม่พูดเล่นๆนะ เจ้ดวงผู้มากับหิน แต่บางคนอ่ะพิมพ์เขียวออกบ่อยแต่หินไม่ออก อันนี้เจ้พูดจริงนะ แต่ตอนเนี้ยเจ้พูดดวงมากับหินว่ะ ฮึบปุ๊บ เฮ้ย โหย อ่าสังเกตดีๆนะทุกคน สำหรับตู้รอบนี้เขาจะมีไอ้นี่ด้วย สักทองอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ โอ้ย กดก่อน รอบนี้จะพิเศษอยู่นิดนึงนะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะมีสักทองอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ มันไม่ใช่แบบมีแค่แบบ เออ เราได้พิมพ์เขียวเราไปแลกอย่างเดียวนะ เนี่ยมันมีสักทองอยู่ในวงล้อด้วยอ่ะ บางทีเราไม่ต้องไปแลกนะคะ สุ่มได้เลยก็มีนะ โอ้โห ถ้าใครสุ่มได้นี่ถือว่าแบบ ดวงดีมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เจยังไม่ได้สักอันเลยว่ะ เอ๊ะออกไม่ออกว่ะ เนี่ย โคตรเข้มเลย เฮ้ย หือเจ็บจุก เจ็บจริงเจ็บจัง โอ้ จะหมดตัวแล้วนะทุกคนเอาจริงๆ เจจะหมดตัวแล้ว น่าจะต้องแบบยอมแพ้ว่ะ เออ คือแต่รอบนี้มีของดีในนี้ไง เนี่ยมันมีสักทองในนี้ด้วยอะ ในวงล้อมีสักทองด้วย บางบางคนอาจจะแรนดอมได้เลยก็มีนะ เอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ นี่ ไปเลย รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย <laughs> อ่ะ ถือว่าเจมาเล่นให้ดูเป็นครั้งคราวนะครับ สำหรับงบ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับ เจยกธงขาวครับ เจไม่ได้ครับ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ เจก็มีแล้วเนาะสำหรับสักทองผู้ชายนะคะสำหรับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่อ่ะเจบอกแล้วเนาะว่าเน้นตัวละครผู้ชายสำหรับ ไอ ดี หลักอ่ะจะมีสักทองแล้วทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยอันเนี้ยยอมรับเลยมีแล้วครับ เจมีหมดแล้วเนาะ อันนี้ถือว่าเจมาทดลองให้น้องๆดูนะครับสำหรับนะคะงบ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะคะ จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอย่าเอาแค่แบบว่าดูแค่ของเจแล้วแบบเฮ้ยขนาดเจยังสุ่มไม่ได้คนอื่นจะสุ่มไม่ได้ เจบอกเลยนะ ดวงล้วนๆค่ะ บางคนอ่ะหมุนรอบเดียวออกแล้วนะตั๋ว ออกแล้วนะไอเนี่ยพิมพ์เขียวเนี่ยออกแล้ว บางคนอ่ะ อ่าแต่ละคนจะสุ่มไม่เหมือนกันนะ เจ๊ฟันธงเลยสุ่มไม่เหมือนกัน <sighs> และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าขอไว้อะไรให้กับความเกลือของเจเองค่ะ ดวงซวยอะไรขนาดนี้ และสำหรับน้องๆนะคะ พี่อยากจะสอบถามด้วยเหมือนกัน มีใครสุ่มหรือยัง เออสุ่มงบเท่าไหร่กี่เพชรออกหนึ่งพิมพ์เขียวอ่ะพี่อยากรู้ว่าพิมพ์เขียวแรกที่น้องๆสุ่มได้อ่ะหมดกี่เพชรครับสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะคะอ่า และสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะ กิจกรรมยินหยางหรือกิจกรรมสักทองนะคะ เขาจะมาเพียงแค่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมเติมเพชรนะคะ แล้วก็มาหาจัดสุ่มจัดซื้อกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอจบเพียงแค่นี้กันก่อนแล้วนะคะ ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิปินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย